นี่จุบบัตรที่หนึ่งนี่บัตรที่สองโอ้ยคนมีสามีนะคุณพี่ วันนี้มาอวดผู้ชายนะคะ ไม่ใช่ วันนี้มาทำมัสมั่นไก่นะคะ คุณพี่ มีคุณพี่หลายท่านถามเข้ามาอีกแล้วนะคะ ว่ามีลูกแล้วหรอหลายคนก็คือหนึ่งคนนี่แหละคุณพี่ นี่นะคะ คุณพี่ลูกสองโตมึนคักมึนแน่ลอยน้ำเบิดมือเบิดคำว่าแต่แม่ปล่อยออกมาให้เล่นแน่ล่าแลนลงน้ำลดช่วงนี้ที่อเมริกามันร้อนไงคุณพี่ summer เนาะนินกับปล่อยให้เล่นคักม่วนกันอยู่สองคน ส่วนลูกจริง ๆ ยังไม่มีนะคะ คุณพี่นิดน้อยอยู่ยี่สิบสี่ปีเทิงเอ้ยหรือว่าเท่าไหร่วะวางแผนก่อนคุณพี่การมีลูกมันเป็นเรื่องใหญ่เท่าช้างเลยนะคะ คุณพี่ใหญ่เท่าโลกอะเออพอนินเริ่มแกงมัสมั่นเท่านั้นแหละพี่ฮันบอกว่าขอกิน mashed potato ด้วยได้ไหมว่าซั่นเอออยากกินมันบดเนาะไอ้เรามักหลายแต่ถามว่านินทำบ่อยไหมเฮ้อไม่บ่อยคุณพี่มันก็จะมีเมนูกินกับมันบดได้ บางเมนูก็กินไม่ได้เนาะเออมีดอันสีชมพูเมื่อกี้น่ารักเฉยๆฟันกับบ่เขาเออตัดกับบ่เขาเด้เดี๋ยวนี้วันนี้ก็เลยให้แกกินกับแกงมัสมั่นอ้ายแล้วว่าเอ้ยเต็มสิบเลยว่าซั่นอ้ายแล้วว่าติดหนึ่งใน top สามเมนูอาหารไทยที่นินเฮ็ดแซ่บที่สุดเลยว่าซั่นเมนูที่หนึ่งคืออีหยังเนี่ยวันนี้ทำสี่อย่างคุณพี่หลายอย่างบ่นินเป็นคนติดกินไข่ใช่ไหมก็ต้มไข่ต้มไปด้วย มันบดนินก็ไม่กินแต่คุณพี่หุงข้าวเจ้าเพิ่มอีกบัดนี้ แต่ว่าทำไมวันนี้คลิปยาวจังเนี่ยไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนี่ยหรือว่าเริ่มพูดช้าๆดีก็ระเบิดแนวสิว่าระเบิดเออแต่ว่าเครื่องนี้พี่อันซื้อให้ตอนคริสต์มาสนะคุณพี่มีประโยชน์มากเลยเอามาเฮ็ดมันมันบดนี่เฮ้ยในที่สุดก็เสร็จแล้วนะคะ แกงมัสมั่นของเราตุนไปตั้งว่าครึ่งชั่วโมงตุนบักมันฝรั่งนะคุณพี่ให้มันสุกเนาะสวดถ้วยบูกูกเลย